รู้กันไหมครับว่า สาเหตุที่แท้จริงของการที่ทำให้ค่าครองชีพของคนไทยสูงขึ้น และผลผลิตมวลรวมภายในประเทศของประเทศไทย ต่ำที่สุดในอาเซียน ต่ำกว่าประเทศที่เกิดสงครามอย่างพม่า ต่ำกว่าประเทศที่แทบจะหารายได้เข้าประเทศไม่ได้อย่างกัมพูชา สาเหตุง่ายมากครับ และเป็นสาเหตุที่คนไทยมองข้ามครับ นั่นก็คือราคาน้ำมันเชื้อเพลิงครับ ซึ่งราคาน้ำมันเชื้อเพลิงของประเทศไทย ถึงแม้ว่าจะมีการปรับลดราคาลงมาในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ไม่ได้เกิดจากการบริหารต้นทุนที่ลดลง แต่เป็นการเอาเงินกองทุนน้ำมันมาโปะ ซึ่งถ้าพูดตามตรงนะครับ ใครก็ทำได้ครับ อยากให้น้ำมันลดลงก็แค่เอาเงินไปโปะส่วนต่าง สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือทำไมราคาน้ำมันที่พม่า ลาว และเวียดนามจึงต่ำกว่าประเทศไทย ทั้งที่ประเทศเหล่านี้ซื้อน้ำมันจากประเทศไทย ซึ่งส่วนต่างนี้ก็เกิดจากค่าการกลั่น ค่าการตลาด ภาษี และค่าบริหารจัดการ มันก็ดูแปลกๆครับ เมื่อประเทศไทยขายน้ำมันให้ประเทศเพื่อนบ้าน แต่เพื่อนบ้านกลับขายน้ำมันได้ถูกกว่าประเทศไทย ทั้งที่การขายยังไงก็ต้องมีกำไรใช่ไหมครับ แต่กลับกลายเป็นว่า คนไทยใช้น้ำมันแพงกว่าคนที่ซื้อน้ำมันจากประเทศไทยไป ทั้งที่มีทั้งค่าขนส่ง มีค่าความเสี่ยง และมีค่าใช้จ่ายอื่นๆในการดำเนินการ สาเหตุสำคัญที่ทำให้ราคาน้ำมันเราไม่ลด หรือลดก็แบบนิดหนึ่ง นั่นก็คือนโยบายประชานิยม และส่วนต่างของผู้ประกอบการน้ำมันที่จะได้รับครับ เห็นกันแล้วยังครับว่า เมื่อราคาน้ำมันมันไม่เป็นไปตามกลไกการตลาด เพราะถูกบิดเบือนจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง จึงทำให้ต้นทุนการผลิตสินค้าของไทยสูงขึ้น รวมถึงต้นทุนค่าขนส่ง ทุกอย่างสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว ตามราคาน้ำมันครับ และมันก็ได้สะท้อนออกมาให้เราเห็นแล้วครับว่าทำไมผลผลิตมวลรวมภายในประเทศของเราหรือ GDP มันเติบโตได้เพียง 1.8% ซึ่งอัตราการเติบโตขั้นต่ำมันควรจะอยู่ที่ 3% เราต่ำกว่าอัตราการเติบโตขั้นต่ำเกือบครึ่งหนึ่ง และคนไทยก็ต้องจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างนี้ครับ นี่คือสาเหตุใหญ่สาเหตุหนึ่งครับ ที่ทำให้เศรษฐกิจของไทยไม่เติบโต และทำให้คนไทยมีรายได้ลดลง หรือกำลังจ่ายที่ลดลงครับ ถึงเวลาที่เราจะทวงคืนความถูกต้องหรือยังครับ หรือว่าเราจะปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรมต่อไป มันก็อยู่ที่คุณเลือกแล้วครับ